ก็กราบสวัสดีชาวตะกร้าทุกคนนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกรรมในส่วนของนี่นะครับร้านค้าพเนจรการันตี1 skin ใน 299 คูปองครับส่วนตัวผมมองว่ากิจกรรมนี้ก็กลางๆนะเพราะว่า skin เหล่านี้เรามีกันหมดแล้วนะครับอาทิเช่น skin นี้
With the power of the Vermilion Bird,
World Million Bird นะครับ
I protect this scarred land.
เป็น skin collab กับ HOK เนาะ skin นี้ ก็ในส่วนของการเอนี่นะครับ Garden of On ผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่จริงๆ ทาจิหรือตาชัยแล้วก็ เย่หรือ UA ที่ทุกคนเรียกก็ มีหมดแล้วนะครับส่วน skin ด้านบน Demonic Ruler Lindis Fairy Dragon แล้วก็มีหน้าไอ้นั่นก็ มีนะครับมีหมดเลยหมดเลยใช่มีหมด ก็ในส่วนของโปรโมชั่น skin ถาวรนะครับก็มีในส่วนของลิกเตอร์ สลิมแพนด้าแล้วก็มาหลอดแล้วก็มูหลาดนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าก็คุ้มนะจาก375นะครับเป็นโปรโมชั่น skin ถาวรนะครับก็เผื่อใครสนใจจับจ่ายใช้สอยได้ส่วนตัวผมมีครบหมดแล้วนะครับแพนด้าใช้ไอ้นั่นอันฟรีแลกมาเนาะ ก็เลยคุ้มหน่อยช่วงนู้น ส่วนตำนานเทพกระบี่เริ่มต้น5คูปองครับพิเศษการันตี skin ใน249นะครับก็ใครสนใจจับจ่ายใช้สอยได้นะครับSpellblade Master นะ ทูเลนนะครับ ส่วนเติมคูปองครบกำหนดรับ skin ฟรีนะครับก็อันนี้รีวิวไปแล้วเนาะ ในส่วนกิจกรรมอะเห็นไหมตรงขวามือครับตรงรูปร่าง
หน้ารวมของ
ดอเรียลนะครับแล้วก็มีในส่วนของฮีโร่ใหม่กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับไอคอนเล็กนะ ก็จะขึ้นเหมือนกัน ตามหาลูกแก้ววาลีนะครับก็ผมว่าส่วนตัวมองว่าก็ค่อนข้างดีครับก็ค่อนข้างดี ก็เผื่อใครสนใจก็อย่าลืมทำกิจกรรมนะเพื่อรับดอเรียนะครับดอเรีย99มาส่วนของนี่นะครับระยะเวลานะครับ3เดือน7ถึง19เดือน7นะครับตามหาอัปเดตใหม่แล้วปรับและรับฮีโร่บทนำเหรอ ใจ เป็นพวกเดียวกันบังเอิญจังเลยนะที่ฉันกำลังได้เพื่อนร่วมทางอยู่พอดี อาธานอไม่มีนางเงือกแต่อาฟาต้าไม่รู้ว่ามีนางเงือกไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้อ่าน แต่จริงๆก็อ่านลึกอยู่นะอ่านรอพวก logic พวกเนี้ย ก็ส่วนตัวก็มองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็เป็นกำลังใจก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับเพราะตัวละครใหม่มาแล้วนะจาก HOK นะครับ ก็ import มาจากเกมต้นฉบับนะครับ ก็ ภาวนาว่าให้มีตัวละคร ที่มี skill ของต้นฉบับฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับแต่เป็นรูปลักษณ์ original ของ ROV บ้างผมคาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับก็ฝากทีมงานประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกัน อยากเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน